ปั่นแล้วข้าวนาปีนี้เนาะ เลย เฮ็ดเฮ็ด สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาไปทุกคนไปปั่นข้าวเนาะ ไปเอาข้าวอยู่นาทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเนาะ ว่ามื้อนี้เฮาจะปั่นข้าวได้จักเป๋า และมีพี่น้องคนใดได้ไปช่วยทุกคน ไปนำกัน เอารถฮุนไดไปแน่ แล้วก็มีรถไถเนาะ รถไถอยู่นาพุ้นเนาะ เบิ่งกันผลงานปีนี้จะได้จักเป๋าเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้บ่ท่วมนี่เนาะ ท่วมตอนนั้นเนาะ นี่เฮาก็จอดรถไว้นี่เนาะ แคมทาง เพราะว่าทางเข้าไปนามันจะเข้าไปบ่ได้ เพราะมันทางมันยากทุกคน แต่ว่ารถไถนี่เข้าไปได้เนาะ รถฮุนไดแม่นเข้าบ่ได้ เพราะว่าทางมันค่อนข้างที่ยาก เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งทุกคน ข้าวนาปีนี้ก็บ่งามปานใด บ่ว่าจะได้จักเป๋าทุกคน มาเบิ่งนำกัน แต่ว่าเกี่ยว ตัวที่เกี่ยวบ่ทันเบิดเนาะ ก็ยังมี อันนี้ก็คือปั่นตัวที่อันเกี่ยวไว้ก่อนหน้านี้เนาะ นี่ทาง อันนี้ก็เป็นข้าวของคนในบ้านนั่นแหละเนาะทุกคน ก็งามเลยเนาะ ก็เป็นเกี่ยวแล้ว แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ได้เกี่ยวเทื่อเนาะ เฮาก็สิเอารถปั่นข้าวเข้ามานะพี่เนาะ นี่ ครับเนาะ ก็คือน่าจะเป็นหม่องนี้แหละทุกคน มันน่าจะเข้ายากหม่องนี้แหละ น่าจะได้ซุกเอา คนใบหลายก็มาซุกเอาทุกคน นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นน้องเขยเนาะ มาช่วย ก็มีหลานๆ มาเนี่ย โอ้ ทางนี่ก็น่าจะหนักเติบอยู่นะนี่ อันนี้ก็เป็นไอ้เขยนะ เพิ่นก็สิปั่นข้าวของเพิ่นนี่มั้ย ปกตินาเจ้านี่ปีหนึ่งนี่ได้จักเป๋า
30 40
30 40 เป๋า นี่เนาะ นาเพิ่นก็อยู่ข้างๆ นาเฮาอะล่ะทุกคน นี่เนาะ บ่ได้ยกเป๋าข้าว แต่ว่ายกอันเครื่องดื่มก็ละ ชูกำลัง <laughs> เป็นไง แซ่บอยู่บ่
มีแฮงจ้ะ
มีแฮงเลยเนาะ ไป มีแฮงแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ เฮาก็จะปั่นข้าว เฮาก็จะปั่นข้าวไอ้เขยเนาะ เกียมเชือกไว้พร้อมนี่ เพื่อดึงรถปั่นข้าว ถ้าเข้ามาบ่ได้ก็ได้ดึงเอาเนี่ย ได้แกะเอา พร้อมบักขี้ดื้อเนาะ อันนี้เป็นหลานชาย มื้อน่ะ ขึ้นไปเล่นกองข้าวละ เอ้ย นี่ชื่อสันนะ บ่ชื่อใหญ่ เจ้าชื่อหยัง ชื่อหยัง ชื่อสันบ่ เด้ น้องชื่อหยัง เอ๊ะ อานนท์ ชื่อบักต่อเนาะ ต่อคิ้วแตก แม่นบ่ คิ้วแตกบ่ โอ้ ระวังนะ เจ็บเด้อ อย่าไปโดดลงมานี่น้องนะ อย่าโดดนะ มันเจ็บอ่ะ ขี้ดื้อเลยนะ เดี๋ยวเราก็เตรียมรถไถไว้อีกคันหนึ่ง เพราะว่ากรณีที่มันคาเนาะ รถปั่นข้าวมันคา ก็คือจะเอารถคันนี้เนาะ แก้นะทุกคน โอ้ มีพระนะเว้ย พระอะไรวะ หลวงพ่อคูณวะ บ่ต่อ คาแล้วทุกคน ข้าวยังบ่ฮอดนั่น เราจะเอาคันนั้นมาดึงขึ้นนะทุกคน ใช้เชือกมัดกับคันนี้นะ ระบบลากแก่นะ ตมมันก็ค่อนข้างจะเลิกเลยครับ เลย เฮ็ด เฮ็ด โอ้ ขึ้นเสยทุกคน ไปเฮ็ดอะไรวะ
ไปย้อนมือละไทย
เอะ อินล่ะ ตอนนี้ก็รถเริ่มปั่นแล้วนะทุกคนนะ นี่เนาะ พี่น้องหลายคนมาช่วยกันทุกคน อันนี้เด็กๆ เนาะ ท่านผู้ชมบ่ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
ก่ຽວເຂົ້ານີ້ເນາະ ปั่นเຂົ້າ.
ບ່ອນຍັບເຂົ້າ ຍັບອັດຕະໂນມືເນາະ. ເຂົ້າ ຢູ່ທີ່ເນາະ ເຂົ້າທີ່ມັນຜ່ານການກັ່ນຕອງ ຍັງບໍ່ແລ້ວເທື່ອເນາະ ກ້າເຂົ້າ.
ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วทุกคน แป๊บเดียวเนาะเพราะว่าเข้ากองน้อยนะทุกคน เอาได้เข้า เท่าไหร่24เป่าอ่ะ24 25เป่าเนาะ อันนี้ ยังบ่ทันแล้วนะ ตัวที่ยังบ่แล้วก็ยังตัวนั้นเนาะยังบ่ทันได้เกี่ยวทุกคน ตอนนี้ที่เราเกี่ยวก้อนนะ ได้จักร้อย เข้าได้จักร้อย
140
140บ่ แล้ว
โอ้หมูปุ้ย
นี่เนาะ
หมูปุ้ยมันถึงสิ้นแล้ว
14เป้าอ่ะ
14 140
14เป้านะ
เรื่องอ่ะ อ๋อนี่เป็นเรื่องนะ
เป็นได้ เจ้าก็เคยมาปั้นข้าวอยู่บ่
ห้าเหอหนึ่งห้าเป้านะ
ทุกปีเนาะ <laughs> กองเฟือง กายเด้อ พี่น้องตอนยังน้อยนะเล่นกองเฟืองทุกคน กองที่สองเนาะนี่เนาะมึงว่าสิได้จักเป้าเนี่ย เจ้าคิดว่ากองนี้สิได้จักเป่า
ได้40
40เป่า นี่เนาะ เดี๋ยวเพิ่งกันพี่น้อง ว่าสิได้จักเป่า หัวหน้า เจ้าคิดว่าอันกล่องนี้ได้จักเป่า
อันนี้ล่ะซาวป่ายนี่
สบายแน่ <laughs> มึงจะกล่องข้าวอันนั้นว่า40เป่าเด้
เอาซามานึ่งเลยจ้ะเฮ้ย
ในการเอาข้าวนี่เฮ็ดจังไงนี่ค่าจ้างนี่
ซาวเป่าเป่านึ่งเนาะ
ซาวเป่าไม่ต้องเป็น ให้อันเจ้าของรถเป่าหนึ่งนะทุกคน นี่เนาะมื้อนี้มีงานจักงาน
สี่งานละมื้อนี้
สี่งานละโอ้
เออ อีกสามอีกต่อไปนี่
ได้จักเป่าละ
มื้อนี้วะ
10แล้ววะ
ยังบ่ฮอดสองสามเป่ามื้อนี้
โอ้สี่ห้าเป่าแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่ดอลลาร์ก็ได้ข้าวไปกินเนี่ย <laughs> ทีนี้เขาจะจ่ายเป็นข้าวเนาะถ้าเอาเป็นเงินเด้ได้เป่าเท่าไหร่
15
เป่า15,000นี่เนาะ
5,000ต่อเป้า
นี่เนาะทุกคนในการค่าจ้างของอันแรงงานรถปั้นข้าวเนาะ สามารถติดต่อมาได้เนาะ นี่
ก็ได้ที่บ้านหนองจานเนาะ
บ้านดองจานเด้อ
ไก่เนาะ <laughs> เป็นแม่กินเนาะ
ใครจะกินต้มไก่ก็ไปฮั่นเนาะ นี่เนาะ
เอาเวลามาทำไม
ไปเขาจะกินไก่ ข้าไก่สุกก็กิน ต้มแม่กิน
พ่อคิดว่าสิได้จักเป้านี่
กล่องนี้นะ
เออ
มี 30
30 เป้าเนาะ มี 30 แล้วก็ 20 ปลาย 40 เนาะ บ่ฮู้ว่าไผสิถืก น่าจะได้ 30 ปลายประมาณน้อยหนึ่งเนาะ ลุงใหม่คิดว่าได้จักเป้านี่ กองนี่นี่ <laughs> 30 เนาะ
เออ สดน้ำมันแซ่บแล้ว
ป้าว่าได้จักเป้า
20 30
30 เนาะ เออ มาเบิ่งกันเนาะ เลขสิออกหยังเนาะ ถ้าซื้อเลขก็เป็น จะมีคนถืกแล้วมื้อนี้นะ ภาพมุมสูงทุกคน มีแต่กองข้าวเนาะ สรุปข้าวนาปีนี้ทุกคน มันได้อยู่ นี่ได้จักเป่ากับปีนี้นะ
ได้ยัง
คุณป้า
โอ้ ตะอุ่นได้ยังหัวรองมันได้
บ่ อันนี้นะ กองนี้ได้เท่าไหร่ก็ 40 บ่
ได้ 50
40 ปั่นมื้อนี้ได้ 50 นะ
45 มื้อนี้
45 เออ องค์หันถืกหาย องค์เลย องค์เลยแหละ เออ ยกมือขึ้น เออ ได้จอกเยอะนึง องค์หัน <laughs> องค์หันถืกเนาะ 40 เป่าทุกคน เพิ่นเลิกกันว่า 20 เป้าอ่ะ <laughs> ตกงานแล้วเจ้านะ <laughs> เจ้าตกงานเด้อเจ้า เจ้าของรถนะ ถ่ายบ่ถืกเนาะ ปีนี้ 45 เป่าทุกคน นี่
20 เป้าเลย ว่าน้อยอะเนาะ
ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็ทุกคนเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ เจอกันคลิปหน้า ปีหน้าพุ้นละ